ท่ามกลางชุมชนเก่าแก่ของอำเภอลำลูกกา มีวัดหนึ่งที่ไม่ได้โดดเด่นเพียงเพราะอายุที่ผ่านกาลเวลา แต่กลับโดดเด่นเพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียด วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันดีในฐานะศูนย์รวมศรัทธา และเรื่องเล่าที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในตำรา วัดที่ก่อตั้งขึ้นจากพลังศรัทธาของชาวบ้านที่ได้ร่วมทั้งแรงกายและแรงใจ สร้างวัดขึ้นมาจากพื้นดินที่เคยเป็นป่า มีคลองหล่อเลี้ยงชีวิต รวมถึงความเชื่อที่ยังอยู่ในพื้นที่ แต่ทว่าหากมองลึกลงไปกว่านั้น วัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ประวัติ แต่ยังมีเรื่องเล่าที่ไม่ค่อยมีใครรู้ ซึ่งถ่ายทอดกันมาปากต่อปากหลายชั่วอายุคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเรื่องของหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธมงคลนิมิต พระพุทธรูปที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นพระที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักชัยแห่งความร่มเย็นของชุมชน และทุกคนจะรับรู้ได้ถึงความสงบตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาสู่วัดแห่งนี้ และสิ่งหนึ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้แตกต่างจากวัดทั่วไป ซึ่งนั่นก็คืออุโบสถที่มีพระสมเด็จประดับเต็มผนังด้านนอกทั้งสี่ด้าน ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานศิลป์ แต่กลับเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษาตามความเชื่อโบราณ สถานที่ที่เรามาในวันนี้ก็คือวัดประชุมราษฎร์กับเรื่องเล่าที่ถูกเก็บเงียบในจังหวัดปทุมธานีครับ
สวัสดีนะฮะทุกคนที่รับชมช่องใน MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมา อยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีในอำเภอลำลูกกานะฮะและวัดที่เรามาเยือนในครั้งนี้ก็คือวัดประชุมราษฎร์นะครับผมซึ่งเป็นวัดที่มีความโดดเด่นในเรื่องขององค์พระใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าหลวงพ่อใหญ่พระพุทธมงคลนิมิตนะฮะองค์ใหญ่มากนะครับใครที่ผ่านมาเส้นทางยังอำเภอลำลูกกานะฮะนะฮะเราเห็นเลยว่าพระองค์นี้จะสะดุดตามากเพราะว่าท่านมีความสูงทีเดียวนะฮะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนชม บรรยากาศวัดกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ ฐานองค์พระแล้วนะ องค์พระใหญ่จริงๆฮะทุกคน มีความสวยงามนะฮะ สวยจริงแหละ คือที่นี่เขาจะบอกว่านอกจากมีองค์พระใหญ่แล้วยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะอีกหลายๆอย่างเลย ซึ่งตอนนี้ เราเองก็มาอยู่ในจุดบริเวณลานจอดรถยังไม่เห็นอะไรนะครับนะ และวัดก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียว แล้วก็ศาสนสถานอาคารต่างๆก็ดูเพียบพร้อมนะฮะ มีความสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราดูองค์พระกันดีกว่า มาดูพระกันก่อน รู้สึกว่าพื้นที่ในวัดเนี่ยจะมีหลายหลายโซนอยู่เหมือนกันนะทุกคน ตรงนี้เชิญบูชาเครื่องเซ่นไหว้สมเด็จรห้าพระนเรศวรพระเจ้าตากสิน ตามกำลังศรัทธา ตรงนี้ก็มีเทพทันใจแล้วก็มีพุทธรูปหลายปางหลายองค์อยู่นะครับ พุทธรูปประจำวันเกิดนั่นเอง เออนะฮะ ก็สามารถที่จะมาหยอดตู้ร่วมบุญนะครับ เสริมสิริมงคลกำลังวันเกิดได้ แล้วก็จะมีบริจาคโลงศพนะฮะ ร่วมบุญ ถวายผ้าขาวห่อศพตรงนี้ด้วยนะฮะ ไปยัง บริเวณแนวกลางด้านบนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นไปสักการะ หลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีที่ฐานท่านก็จะมีองค์พระ หลายองค์อยู่ด้วยกันนะที่ถูกปิดทองเนาะได้รับการสักการะบูชาจากสาธุชนที่เดินทางมายัง วัดแห่งนี้นะทุกคน พื้นที่แนวกลางนะครับก็จะมีเป็นป้ายนะครับเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตหลวงพ่อใหญ่ อ่าแล้วก็ว่ากล่าวตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ นะครับสวดแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะพื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะแล้วก็จะติดแผ่นทองนะครับที่องค์หลวงพ่อท่านจำลองไว้นะตรงแนวกลางแล้วก็จะมีองค์พระรูปอีกหลายๆองค์นะครับตรงนี้พื้นที่บริเวณนะครับบริเวณฐานของหลวงพ่อใหญ่นะก่อนที่จะถึงองค์พระนะครับก็จะมีเป็นจุดที่สักการะนะครับที่เอาไว้สำหรับใครที่เดินทางมาวัดแล้วก็ มาตรงนี้มาถวายนะครับจุดดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สวดอธิษฐานจิตนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีป้าย วิธีการนะครับบอกวิธีการว่ากล่าวแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปสำคัญของเมืองไทยหลายองค์เลยมีหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อโต ก็คือเป็นพระพุทธรูปจำลองนะครับนะสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์ ในเมืองไทยเราเนาะ แล้วก็มีรอยพุทธบาทจำลองด้วยนะครับแนวกลาง ขึ้นมาก็มาไหว้พระมาขอพรมาทำอะไรอย่างบริเวณตรงนี้ถ้าใครสะดวกก็หลังจากนั้นก็เดินประทักษิณได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะเป็นอาณาเขตที่มีบริเวณให้เราสามารถเดินประทักษิณได้นะครับกว้างเลย แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าจะเดินในเวลากลางวันเนี่ยคิดว่า ใครที่สุขภาพยังไม่ค่อยดีอาจจะไม่ต้องเดินก็ได้นะเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะฮะเพราะบริเวณแนวกลางตรงนี้มันมีหลังคาคลุมอยู่เออตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เหมาะสมแล้วอืมแต่ถ้าใครอยากจะทำอะไรนอกเหนือกว่านั้นก็ลองดูนะครับแล้วก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปถึงยังอ่าองค์พระใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเนาะเดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูองค์พระด้านบนด้วยเช่นกัน โอ้แดดแรงจริงๆแป๊บนึงนะ ขออนุญาตใส่หมวกนะทุกคน ต่อสู้แล้ว ไป องค์พระมีความงดงามนะฮะและต้องบอกว่าเป็นองค์พระที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลำลูกกานะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยจะติดวัดจะติดกับนะฮะถนนสัญจรถนนสายหลักเลย ใครที่ขับผ่านไปผ่านมายังบริเวณนี้นะฮะจะเห็นองค์พระเนี่ยชัดเจนนะฮะ ใหญ่มากทุกคน เนี่ยแล้วก็จะมีบันไดขึ้นนะทุกคน เนี่ยบันไดขึ้นไป ใกล้กับองค์พระขึ้นอีกนะฮะทุกคนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดนี้ขึ้นไปกันไป มีโอกาสได้มาวัด ก็ต้องใกล้ชิดกับองค์พระให้มากที่สุดนะฮะแล้วต้องบอกว่าตอนนี้วัดเหมือนจะมีกิจกรรมนะเหมือนจะมีงานวัดนะฮะเพราะว่าจะเห็นว่ามี ผู้คนนะครับที่เขากำลังเตรียมงานเนาะ ตั้งแสงสีเสียงติดตั้งลำโพงนะติดตั้งไฟ ต่างๆเต็มพื้นที่วัดเลย ข้างวัดก็จะเป็นถนนนะครับผ่านไปมา พอมาอยู่ ใต้ร่มเงาขององค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อใหญ่นะครับ บรรยากาศคือดีมากอากาศเย็นสบายครับทุกคน เออ เมื่อกี้ก็แดดค่อนข้างร้อนเนาะเดินฝ่าเข้ามาเพื่อที่ทุกคนได้เห็นบรรยากาศของวัดแต่นี่คือเรามาอยู่พื้นที่ร่มๆนะฮะก็ได้รับอากาศมีลมพัดตลอดเวลาเย็นสบายนะฮะทุกคน มองไปด้านล่างนี้ก็คือสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่า สูงอยู่เหมือนกันนะฮะ ที่เราเห็นเป็นแหลมๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับนะอันนี้คือเป็นกลีบดอกบัวนะครับซึ่งเขาสร้างเป็นเป็นดอกบัวของที่ประดิษฐานองค์พระนะฮะ
และนี่คือพระพุทธมงคลนิมิตหรือหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองที่สวยที่สุดในอำเภอลำลูกกา ที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล
นี่ฮะนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เราก็สามารถที่จะขึ้นมานะครับนะมาอธิษฐานจิตต่อหน้าองค์หลวงพ่อใหญ่ได้บริเวณตรงนี้นะแต่ขอแนะนำว่า อาอาจจะมาขึ้นมาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆหน่อยนะครับถ้าช่วงแดดแรงๆแบบนี้เที่ยงเที่ยงแบบนี้นะมันร้อนค่อนข้างร้อนมากแล้วก็พื้นเนี่ยนะครับร้อนเลยทีเดียวนะฮะก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่บอบบางนะคนที่ไม่แข็งแรงเนาะแต่อันเนี้ยผมก็มาทำให้ทุกคนได้เห็นนะเพราะว่าผม ผมยังแข็งแรงอยู่นะก็คือสามารถที่จะทนอะไรแบบนี้ได้อยู่ นะฮะโอ้โห องค์พระคือสวยนะครับมีความงดงามแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะทุกคน เหมือนพื้นที่ตรงนี้นะครับมันมีร่องรอย นะครับของการลงอักขระยันต์อะไรบางอย่างไว้อยู่ด้วยนะครับตรงนี้คือฐานด้านหน้านะที่สำหรับวางเครื่องบูชาอะไรแบบนี้แหละเนี่ยมียงมียันอะไรอยู่เนาะซึ่งก็จะเป็นรอยแบบจางๆแล้วนะอันนี้อาจจะเป็นทางวัดเขาทำไว้นะครับ อ่าคงไม่มีใครแบบขึ้นมาแล้วแบบมาเขียนเล่นๆคงไม่ใช่นะฮะอาจจะเป็นของ ในเรื่องของการนะครับประสิทธิ์ประสาทในเรื่องของพระคาถาอาคมนะฮะที่เสริม ชีวิตให้ดีๆอ่ะสิริมงคลเนาะนะครับ แล้วดูไก่พวกนี้ก็คือเหมือนกับที่ฐานก็จะบอกว่าเป็นเศรษฐีเงินทองนะดูดิเทียนละลายหมดแล้ว มันโดนแดดโดนอะไรเนาะฮะดูดิ มีม้ามีโชคลาภมีอะไรอย่างนี้อยู่นะครับไก่โชคลาภและตรงนี้ผมคิดว่าหลายท่านคงจะขึ้นมากันแล้วก็อาจจะ อ่ามาเขาเรียกว่า บูชาแล้วก็สุดท้ายก็คือเหมือนเอาหน้าผากของตัวเองเนาะ มาแตะที่นิ้วพระหัตถ์ขององค์พระนะครับ
หลังการอธิษฐานจิตสิ้นสุดลง หลายคนก็จะน้อมนำหน้าผากของตัวเองจรดกับพระหัตถ์นิ้วของหลวงพ่อใหญ่ เพื่อเป็นการรับพรอันเป็นมงคล ประดุจได้รับพรโดยตรงจากพระพุทธองค์ และก็เชื่อกันว่านี่คือก้าวหนึ่งของความสำเร็จที่เริ่มต้นจากความศรัทธา
ซึ่งเห็นได้ว่าเวลามีองค์พระใหญ่นะครับที่ไหนก็ตามนะฮะโดยเฉพาะองค์พระที่มีนะครับปางลักษณะแบบนี้เนาะที่จะมีพระหัตถ์ท่านยื่นออกมา แล้วก็หลายท่านก็คงจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำ พิธีกรรมอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราอธิษฐานจิตโดยการเอาหน้าผากนะครับไปแตะกันที่ไปแตะที่ปลายพระหัตถ์ขององค์พระพุทธรูปนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องทำแบบนั้นเช่นกันนะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะเพื่อความอุดมของพรต่างๆที่เราได้ขอไว้จะได้สำเร็จได้ง่ายนะฮะทุกคนโอเค มาว่าแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา <laughs> ขออนุญาตนะฮะทุกคน อธิษฐานจิตแล้วก็นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยนะครับได้รับประทานพรนะฮะเหมือนเป็นการ สร้างนะครับ ความเขาเรียกว่าอะไรสร้างความมั่นใจมากขึ้นนะในเรื่องของพรที่เราขอไว้เหมือนกับเราได้รับพรจากพระพุทธองค์โดยตรงเนาะก็อธิษฐานจิตนะครับด้วยความตั้งใจแล้วก็นึกถึงสิ่งที่เราจะ อยากได้อยากมีอยากเป็นมุ่งมั่นปรารถนาไว้อะไรก็ตามนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เอาหน้าผากของเรานะครับ รับพรพิเศษจากพระพุทธองค์โดยการเอาหน้าผากไปแตะนั่นเองนะฮะทุกคน
มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเล่าว่า หลังจากอธิษฐานขอพรต่อหลวงพ่อใหญ่ โดยตั้งจิตให้มั่น ทำใจให้สงบ มีความบริสุทธิ์ เรื่องที่ดูเหมือนติดขัดมานาน กลับคลี่คลายอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และชีวิตครอบครัว หลายคนเชื่อว่า อธิษฐานด้วยใจที่ไม่เร่งรัดหรือร้อนใจ และทำตามคำบนบานอย่างซื่อสัตย์ ว่ากันว่าพรที่ขอนั้นจะสัมฤทธิ์ผลในเวลาที่รวดเร็ว และเหมาะสมที่สุด
จริงๆตรงที่จุดบูชาดอกไม้สักการะนะครับร่วมบุญก็จะมีอีกหลายๆอย่างอยู่ด้านในนี้นะเดี๋ยวเข้ามาดูกันทุกคน รู้สึกว่าจะเห็นพระราหูด้วยนะครับมีพระพรหมพระราหู อ๋อหลายอย่างอยู่ ตรงนี้ป้ายเขาบอกว่าอาหารของดำแปดอย่างนะครับสำหรับการไหว้พระราหูเนาะก็จะมีไก่ดำมีเหล้ามีกาแฟดำเฉาก๊วยถั่วดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนไข่เยี่ยวม้านะครับแปดอย่างด้วยกันเนาะถ้าใครอยากจะ มาไหว้มาบูชาก็ ทั้งแปดชนิดเลย
ภายในวัดมีจุดสักการะหลายแห่ง ตั้งแต่ขอพรเทพทันใจ บูชาพญานาค ขอเลขเด็ดกับไอ้ไข่วัดเจดีย์จนถึงการขอพร ขอสมบัติกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ดูเหมือนว่าองค์นี้จะมีเป็นท่าในท่านั่งเลยครับแล้วก็ในมือเนี่ยจะมีถุงสมบัติอยู่ นะฮะถุงสีขาวเนาะแล้วก็มีเชือกสีทอง น่าจะเป็นแบบเหมือนปางประธานทรัพย์อะไรประมาณนี้ เช่นเดียวกันเนาะทางซ้ายเมื่อกี้องค์สีเขียวนี่องค์สีแดงนะฮะในมือก็จะมีถุงสมบัติเหมือนกัน อ๋อสาธุครับ
มีผู้สักการะรายหนึ่งเล่าไว้ว่า ช่วงหนึ่งชีวิตติดขัดทั้งเรื่องงานและการเงิน หลังจากตั้งจิตขอพรต่อองค์ท้าวเวสสุวรรณในวัดนี้ พร้อมให้คำมั่นว่าจะใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ ไม่นานนัก ปัญหาที่เหมือนทางตัน กลับค่อยๆ คลี่คลายไปในทางที่ดี มีงานใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ราวกับมีคนมาจัดการปัญหาชีวิตให้มีความราบรื่นใหม่ทั้งหมด
ถัดออกมาจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะตรงนี้เป็นไอ้ไข่นะครับ เด็กเทวดาขอโชคขอลาภขอเลข ตรงนี้ก็จะมีของเล่นของอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนมีคนมาถวายนะ มีคนนำมาให้ไอ้ไข่ทั้งนั้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะฮะรวมถึงขนม น้ำนมเนย อันนี้เป็นชุดขนมเนาะนะครับชุดขนม นี่ก็เป็นชุดแบบของเล่นของอะไรนะที่คนเขา มาแล้วก็มีดวงมีโชคมีลาภก็ซื้อมาให้นะ ได้น้ำแดงโซดา ชื่นใจนะฮะทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมพาทุกคนไปที่อุโบสถของวัดนะฮะซึ่งจะอยู่ที่ด้านหลังนิดนึงนะฮะเดินเลยเข้าไปนะครับเลยองค์ท้าวเวสสุวรรณเลยพญานาคเข้ามานะครับมีที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทด้วยนะก๋วยเตี๋ยวคลองหกนะฮะเปิดร้านอยู่ในวัด และที่ทุกคนเห็นตรงนั้นคืออุโบสถของวัดนะครับซึ่งก็จะมีบันไดพญานาคเนาะสีเขียวนะฮะสวยทีเดียวแหละหลังใหญ่มากทุกคน ตรงนี้เหมือนเห็นว่ามีศาลาฤาษีอยู่ทุกคน พ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์นะ อ่าใช่จริงๆด้วย
พ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์หรือผู้ที่ศรัทธาเรียกขานท่านว่าพ่อปู่ขาวชีวก ท่านเป็นแพทย์หลวงในสมัยพุทธกาลและเป็นหมอเอกผู้ถวายการรักษาแด่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายจนได้รับการยกย่องให้เป็นบรมครูการแพทย์แผนโบราณ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณ นะครับอุโบสถนะฮะที่จะมีประติมากรรมพญานาคนะครับเป็นบันไดเนี่ยทุกคนดูดิ สีเขียวสีเขียวสดสวยมาก นะครับ ก็จะอยู่ที่บันไดทางขึ้นนะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะฮะซ้ายขวาแล้วก็หน้าหลังเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะเห็นปะ นี่ ในอุโบสถก็มีความสวยงามเช่นนะครับวัดที่จะมีความเป็นศิลปะนะฮะทุกคน มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเมื่อกี้เลยนะ เมื่อเข้าไปใกล้กับ อุโบสถของวัดนะทุกคน จะบอกว่ามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับ กำแพงของอุโบสถนะครับที่เป็นส่วนของผนังด้านนอกเนาะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ เออพอดูใกล้ๆปุ๊บเอ้ามันไม่ใช่งานศิลปะแบบ แบบไทยทั่วๆไปนะครับแต่ปรากฏว่า เป็น เหมือนกับว่า เป็นพระสมเด็จ นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมเดินพาทุกคนเดินไปดูใกล้ๆเลยนะครับก็น่าจะ เห็นได้ชัดอยู่นะ อ่ะไปนี่ฮะ เนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้เลยนะว่ามันน่าจะเป็นพระพุทธรูปเอ่อเป็นพระเครื่องนะพระสมเด็จนะ เฮ้ยขี้นกเยอะมากทุกคนเฮ้ยแมวอีกแล้ว นี่เห็นไหมทุกคนนี่ นี่มาดูนี่นี่นะฮะ เนี่ย พระสมเด็จ นะครับ โอ้โหเนี่ยฮะ สุดหูลูกตาเลยทุกคนว้าว เต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิ นี่คือเป็นการสร้างแบบ ได้นำนะครับสิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะนั่นก็คือเป็น เหมือนเป็นพระเครื่องอะเนาะนะครับที่ คนนิยมบูชากันนั่นคือพระสมเด็จ
พระสมเด็จแต่ละองค์ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความงดงาม แต่เปรียบเสมือนพุทธคุณที่โอบล้อมอุโบสถ คุ้มครองทั้งสี่ทิศตามความเชื่อโบราณ ผู้ที่เดินวนรอบอุโบสถเล่าว่า มักสัมผัสได้ถึงความสงบใจเป็นพิเศษ ราวกับถูกโอบล้อมด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น จึงทำให้อุโบสถหลังนี้ นอกจากจะเป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมแล้ว ยังเป็นที่สถานที่สร้างพลังคุ้มครองทางใจของผู้ที่ประสบปัญหาชีวิตอยู่อีกด้วย
นี่แหละครับและนี่ก็คือ พื้นที่ของ โบสถ์วัดประชุมราษฎร์นะครับที่มีความผมว่ามีความแตกต่างนะ หลายๆวัดเนี่ยที่เคยไป เยือนนะครับไปชมก็จะมีลักษณะโดดเด่นที่แตกต่างออกไปนะครับในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างนะครับความอลังการความงดงามของศิลปะ ที่นี่ก็จะเป็นนะครับมีพระสมเด็จนะครับติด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 นะฮะเต็มผนังเลยนะฮะทั้งสี่ทิศเลยนะครับโดยรอบด้านนอกนะฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูที่บริเวณนะครับ ที่จะมี ต้นไทรยักษ์แล้วก็มีศาล ก็จะเป็น อยู่ท้ายด้านท้ายวัดเลยนะทุกคน เขตอภัยทานห้ามจัดสนามทุกชนิด แล้วก็จะมีศาลอยู่สองหลังด้วยกัน แล้วก็มีต้นโพต้นใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะฮะอยู่ท้ายวัดเลยสำหรับท่านใดที่ มี พระนะครับที่ชำรุดหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมันพังนะก็สามารถมานำมาวางตรงนี้ได้นะเขาบอกว่าให้ไปวางด้านหลังนะ ตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับพระพุทธรูปก็ดีนะครับ ตุ๊กตาปูนปั้นเทพต่างๆเทวดาต่างๆเนาะซึ่งก็ชำรุดเนี่ยเขาบอกว่าสามารถนำมาวางไว้ตรงนี้ได้นะทางวัดก็ได้เขียนป้ายขึ้นป้ายไว้เลยว่าให้นำมาไว้อย่างบริเวณด้านหลังนะด้านหน้าก็เห็นว่าเป็นโล่งๆไม่มีอะไรเนาะอืม
มีคำพูดหนึ่งที่คนเฝ้าวัดรุ่นเก่ามักจะเตือนอยู่บ่อยๆถึงคนที่เข้ามาวัดใหม่ ที่มักจะพูดได้ประโยคว่าเข้ามาวัดนี้แล้วไม่เห็นจะมีอะไร เพราะเชื่อกันว่าการพูดแบบนั้นเป็นการลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นและคนที่เคยพูดก็มักจะฝันแปลกหรือเกิดอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ และที่ตรงนี้เคยพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าใครนำของที่ได้มาแบบไม่สุจริตหรือของที่ใช้ในการรับเคราะห์กรรมแทนคนอื่นมาทิ้งถึงบริเวณนี้เช้าวันถัดมาของสิ่งนั้นก็กลับได้พบในบริเวณบ้านของตนเองอย่างน่าประหลาด ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้ที่นี่ขึ้นชื่อว่ารับแต่ของแก้เคราะห์แต่ไม่รับของโกงบาปกรรม ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของวัดประชุมราษฎร์ วัดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาจากสาธุชน ที่มีทั้งเรื่องเล่าและพลังแห่งความสงบร่มเย็น ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธมงคลนิมิต หรืออุโบสถที่มีผนังที่เต็มไปด้วยพระสมเด็จทั้งสี่ทิศ รวมถึงจุดสักการะมากมาย ที่คนต่างเดินทางเข้ามาสักการะด้วยความหวัง ทุกสิ่งล้วนสะท้อนให้เห็นว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่ปาฏิหาริย์แต่กลับอยู่ที่ใจของผู้ที่มีความศรัทธา และหากวันใดวันหนึ่ง คุณมีโอกาสได้มาเยือน บางทีคำตอบที่คุณตามหาอาจจะรอคุณอยู่ที่นี่ สถานที่ที่อยู่ท่ามกลางความเงียบสงบของวัดประชุมราษฎร์แห่งนี้นั่นเอง